นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางร้ายไร้เดียงสาตอนที่ 8 สิริกันนั่งมองรูปภาพของพิษณุอย่างเคลิ้มฝัน เขาส่งรูปเข้ามา ในโทรศัพท์มือถือของเธอ มันไม่ใช่ภาพทั่วไปที่เขามีอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่มันเป็นภาพของเขาเองที่เขาใช้โทรศัพท์ถ่ายใบหน้าอันหล่อเหลาด้วยตัวของเขาเอง ภาพที่สื่อ ที่ไหนก็หาไม่ได้ แม้ว่าสิริกันจะไม่ได้บทสัมภาษณ์เรื่องทั่วไป แต่เรื่องการเปิดตัวคาสิโนมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ดี แถมที่สำคัญเธอ ยังได้สัมภาษณ์ เธอได้สัมภาษณ์เขาแค่วันแรกทั้งที่ แม่เลี้ยงใจร้ายของเธอกำหนดเวลาไว้ตั้ง3 วัน แม้จะต้องแลกมากับบทพิศวาส สุดใจขาดดิ้นกับรอยจูบทั่วทั้งตัว ที่เธอต้องปกปิดไว้ด้วยเสื้อแขนยาว แถมยังเป็นคอเต่าจนผู้คนสงสัย สิริกันพาตัวเองเข้าไปในบริษัทใช้สายตา กราดมองบรรดาพนักงานที่ใช้มองเธออย่างให้ความสนใจ เพราะเรื่องลูกเมียน้อยนั้นยังคงเป็นที่ติฉินนินทา และพอถูกเธอมองกลับมาอย่างตำหนิติเตียน บรรดาพวกสอดรู้สอดเห็นก็รีบหลบกัน ไปคนละทิศคนละทาง และเมื่อสิริกันเคาะประตูห้องทำงานบิดาของเธอ ท่านก็เอ่ยอนุญาต พอเธอก้าวเข้าไป ท่านก็หรี่ตามองการแต่งเนื้อแต่งตัวของเธอด้วยความสงสัย เพราะนี่มันไม่ใช่แนวของลูกสาวของท่านเลย ว่าไงอย่าง <coughs> ขออภัยค่ะ ว่ายังไงล่ะจ๊ะ ลูกรัก เมื่อคืนไม่ได้กลับบ้าน ดึกค่ะ ก็เลยนอนคอนโด หญิงสาวจำใจต้องพูดปด แต่สิริก็ได้มานะคะ เธอโบกมือ ให้พ่อเห็นซองเอกสารต่อหน้า ทำให้ท่าน ตื่นเต้น เก่งจริงลูกพ่อ ท่านเดินมากอดเธออย่างนึกชื่นชม ก่อนจะสังเกตการแต่งตัวของเธอ ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ หรือว่าหนาว หญิงสาวแอบสะดุ้ง ก็แค่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะ นอนน้อยด้วย เธอจำใจพูดปดอีกครั้ง ทำเสียงอ้อแอ้ แล้วไปทำยังไงถึงได้ข่าวของพิษณุเขาได้ล่ะ เขาเกลียดนักข่าวจะตายไป คนถูกถามก็ยังได้แต่อึ้ง ก่อนจะแกล้งทำเป็นยืดอก นี่ใครล่ะคะพ่อ สิริเชียวนะ ลูกของพ่อต้องเก่งให้ได้เท่าพ่อสิคะ ชมตัวเองก็เหมือนชมพ่อ คราวนี้ท่านพยักพเยิดอย่างเห็นด้วย ไม่มีท่าทางขัดอกขัดใจ พ่อภูมิใจ ในตัวของลูกมากๆเลยจ้ะ ลูกรัก ท่านหอม กระหม่อมของลูกสาวฟอดใหญ่ ก่อนจะตรวจงานอันไร้ที่ติ เธอได้มาแม้กระทั่งรูปของเขา แบบนี้เธอไม่ได้เขียนข่าวขึ้นมาเองแน่ๆ และแล้วจู่ๆห้องของสุพจน์ก็ถูกเปิดออกอย่างไม่มีการเคาะก่อน ท่านจึงเดาได้ว่าคนไม่มีมารยาทจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากภัตราเมียจอมดื้อด้านของเขานั่นเอง อ้าว มาพอดี สุพจน์ชูเอกสารไหวๆต่อหน้าภรรยา ที่ทำหน้าเชิดหน้าเมื่อเห็นว่าสิริกันนั่งอยู่ในห้องก่อนแล้ว นี่บทสัมภาษณ์ของคุณพิษณุเขา เร็วกว่าที่คุณกำหนดเอาไว้ซะอีก สุพจน์บอกยิ้มๆ ขณะที่สิริกันกอดอกเชิดหน้ายิ้มมุมปาก เตรียมเยาะ ขณะที่ภัตรารีบถลาเข้ามาแย่งบทสัมภาษณ์นั้นจากมือของสามี ไปตรวจดูอย่างไม่อยากจะเชื่อ นางตรวจดูเอกสารมันเรียบร้อยอย่างไร้ที่ติ ก่อนที่หล่อนจะเห็นภาพของพิษณุ รูปภาพแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะได้มาง่ายๆแน่ๆ เพราะ เขาเป็นคนถ่ายด้วยตัวเอง มีรอยยิ้มแบบธรรมชาติ ไม่ใช่รูปแอบถ่ายที่เห็นได้ตามงาน เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ช่วยกรุณารักษาสัญญาของคุณด้วย เลิกรังควาน และขุดคุ้ยอดีตของฉันกับแม่สักที ถึงแม่ของฉันจะเป็นเมียน้อย แต่ก็เป็นคนดี ไม่เคยดูหมิ่นใคร เธอว่าท่าทาง วางอำนาจ สีหน้าของภัตตาซีดลงหนึ่งเฉด ปากที่เตรียมจะด่า เม้มแน่นสั่นระดิก และนั่นมันทำให้สิริกันรู้สึกคุ้มกับเวอร์จินที่เสียไป ภัตรารีบปรับสีหน้าวางท่าเหนือกว่าและเริ่มดูแคลน แกจะไปรู้อะไร ตอนแกเกิดมา แม่แกก็ลงเป็นนรกไปแล้วนี่ คุณภัตราหยุดพูดหยาบคายนะผมไม่ชอบ คุณก็รู้ว่ายุพินมาก่อนคุณ สุพจน์ตวาดทันทีเพราะคนที่ภัตรากล่าวหาคือคนที่เขารักสุดหัวใจ <laughs> คุณก็ไม่เคยชอบฉันอยู่แล้วนี่ต่อให้ฉันก้มลงกราบนางยุพิน คุณก็ไม่เคยใยดีฉันหรอก ภัตราขบฟันด้วยความโกรธแค้นน้ำตาแห่งความแค้น คลอเบ้าจนคนฟังต้องเบือนหน้าก็เพราะนางทำตัวของตัวเองแล้วใครจะรักนางลง <laughs> ลูกเมียน้อยอย่างแก คงไปยั่วเขามาละสิ เขาถึงให้ข่าวมา หรือว่า เอาไปเขียนเองล่ะ หญิงสาวสะดุ้งกับคำด่านั้น ขอโทษด้วยนะคะที่ลูกเมียน้อยอย่างฉัน มีความสามารถมากกว่าลูกเมียหลวงที่ดีแต่วิ่งไล่จับผู้ชาย เธอแค่อยากว่าให้เจ็บแสบแต่ตัวเธอก็ดันเจ็บด้วยเพราะถ้าเธอไม่ยั่วก็คงไม่ได้ข่าวของเขาเช่นกัน นางสิริ ภัตราตวาดลั่นไปเถอะลูกพ่อในเมื่อเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ไปเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเที่ยงแล้ว สุพจน์รวบเอกสารเอาไปด้วยก่อนจะไม่สนใจคนที่เต้นเร่าๆอยู่ในห้องของเขาในเมื่อหล่อนไม่ไปเขาก็จะไปเอง และเธอก็แกล้งทำเป็นอ้อนบิดา ยิ่งสร้างความโกรธแค้นหมั่นไส้ให้กับลูก ให้กับเมียหลวงอย่างภัตรานัก และมันก็เป็นไปอย่างที่คาด เมื่อสัปดาห์ต่อมามีการเอาบทสัมภาษณ์นั่นลงนิตยสาร มันก็ดังและขายดีราวกับเทน้ำเทท่า เพราะทั้งบทสัมภาษณ์ที่ไม่มีใครเคยได้กับภาพของเขาทำให้สาวๆกระหน่ำซื้อจนขายได้แบบ เกลี้ยง เกลี้ยงแผงไม่นับรวมยอดวิว ในเว็บของอินเทอร์เน็ต จนปักต่อมายอดขายตกฮวบจนน่าใจหาย เพราะสาวๆต่างเรียกร้องให้มีการสัมภาษณ์พิษณุอีกครั้ง จนสุพจน์ต้องเรียกฝ่าย <coughs> จัดการเข้าประชุม และสิริกันซึ่งอยู่ในบอร์ดบริหารก็เป็นหนึ่งในนั้น เราจะทำยังไงล่ะลูก ลูกพอมีทางจะขอสัมภาษณ์เขาอีกได้ไหม หญิงสาวทำหน้าบอกบุญไม่รับ เพราะคราวที่แล้วที่เธอไปแลกข่าวมาเธอก็เปลืองเนื้อเปลืองตัวน่าดู แล้วถ้าครั้งนี้เขาไม่อยากมีอะไรกับเธอล่ะ ในเมื่อเธอก็เสีย virgin ไปแล้วนี่ เขาจะอยากมาสนใจเธอทำไมกัน สิริกันคิดหนัก เพราะไม่คิดเลยว่าเธอจะมีอะไรไปแลกกับเขาได้ สาวๆนี่ก็แปลก แค่บทสัมภาษณ์ การเปิดคาสิโนยังสนใจขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเขาด้วยซ้ำ เขานี่คงเป็นที่น่าปรารถนาของสาวๆจริงๆ ลองดูอีกสักครั้งสิลูก พวกสื่อพวกนั้นจะได้เชื่อกันสักที ทีแรกก็โจมตีกันน่าดู เพราะคิดว่าลูกนั่งเทียนเขียนข่าวเอง แต่พอถามคนสนิทของเขากลับยืนยันว่าลูกได้ข่าวนั้นมามันเป็นข่าวจริง เก่งจริงๆลูกพ่อ พอบิดาชมเธอก็อดไม่ได้ที่จะยืดอกรับ แต่ใครจะรู้ละว่าเขาทำให้เธอนั้นเสียสติเสียสมาธิจะแย่อยู่แล้ว นี่ถ้าให้เธอไปขอพบกับเขาอีกหน แล้วเธอจะปั้นหน้ายังไงล่ะ เฮ้อ งานหินซะแล้วสิริเอ้ย เกิดเสียตัวให้เขาอีกครั้ง ครั้งนี้คงลืมเขาได้ยากเต็มที โอ๊ย อย่านะ อย่าตกหลุมรักเขานะ เขากำลังจะมาเป็นพี่เขยของเธอเชียวนะ ขณะที่บ่นอย่างละเหี่ยใจอยู่นั้น เธอก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายก็กำลังคิดถึงเธออยู่เหมือนกัน จบแล้วนะคะ นางร้ายไร้เดียงสาเนาะ ตอนที่ <coughs> โอ๊ย ตาขอโทษนะคะ ยังมีอาการไออยู่ ตอนที่8เนาะ ลบคำสบประมาท เอาไงดีล่ะ <laughs> จะกลับไปหาเขาอีกรอบไหม เอาไงดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องนี้นางร้ายไร้เดียงสาเนาะ ก็เข้าไปในนางร้ายไร้เดียงสาแล้วคุณจะได้ฟังตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด แต่ยังเขียนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยว่ามีกี่ตอนตาเองก็ไม่ทราบ <laughs> เพราะมันเป็นนิยายจานด่วนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าเพิ่งข้ามผู้สนับสนุนนะคะ จะได้ช่วยให้ตามมีรายได้เนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ